แม่สวยพามาเบิ่งเห็ดจ้ะ อันนี้บ่แม่นเห็ดอันนี้ดอก เห็ดตะเปาะตะแปะ <laughs> เห็ดเป็นตาฮักฮ้าย เป็นตาฮักตาฮัก กระเปาะกระแปะ เห็ดเป็นตาฮัก งามคักงามแน่ จักแม่นเห็ดอีหยังแน่ จักแม่นบ้านเพิ่นเป็นตามีเห็ดเป็นตากินคัก เป็นตางาม เสาเงาสิวงิ้วอยู่ เบิ่ง เบิ่งเห็ดดำ งามคักงามแน่ฮ้าย เบิ่งกำลังขึ้นพุ้นน่ะ ขึ้นเป็นเงาเป็นเงาอยู่พุ้นน่ะ แม่สวยบ่ทันเอามันสิดอก ให้มันงามขึ้นกว่านี้กันจักหน่อย เอาแต่ซุมมันใหญ่ๆ เอาแต่ซุมมันใหญ่ๆ นี่ ใหญ่แน่หน่อยๆ <laughs> ใหญ่แน่หน่อยๆ งามกะด้อกะเดี้ยแหม ขึ้นว่าซั่นพุ้นน่ะ เป็นเงาๆอยู่ กำลังขึ้นแหมพุ้นน่ะ พื้นดินขึ้น เบิ่ง เบิ่งแน่พุ้นน่ะ นี่ ขึ้นพุ้นน่ะ แม่สวยก็บ่กล้า ย้านเหยียบเพิ่น เบิ่ง เบิ่งกลุ่มนี้แฮ่งกลุ่มใหญ่คักพุ้น ย้านเหยียบเพิ่น แม่สวยก็บ่กล้า เบิ่ง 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 เบิ่งแต่ละเงาแต่ละโคน งามคักงามแน่ฮ้าย แม่สวยก็เลือกเอาซะงามๆมัน <laughs> เลือกเอาซุมมันสูงๆเพีย เบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่งซุมมันน่ะ เบิ่ง แม่สวยก็เก็บเอาสักหน่อย พอไปกินนี่จ้ะ งามอีหลีจ้ะ งามกะด้อกะเดี้ย งามกะด้อกะเดี้ย ได้มาแล้วคุหนึ่งนี่ <laughs> งามคักหลายๆ แม่สวยก็จัดเอาซะตัว งามเนาะ เขาก็มางามแท้ สวยๆ งามๆ บรรยากาศบ้านเขาเจ๊แม่นมันงามคักเด้อ พุ้น แม่สวยเอาสะออนบรรยากาศบ้านเพิ่น แม่สวยก็พายคุหาเอาซะตัวบัดนี้ บรรยากาศดีหลายจ้ะ เบิ่งบ้านเขาเจ้า ทางจักรยาน นี่ทางคนย่าง นี่ทางจักรยานจ้ะ เขาเฮ็ดดีคักยังว่าบ้านเพิ่น เฮ็ดดีดี สะออน เพิ่นเฮ็ดดี แม่สวยสิพาไปหาเก็บเห็ดเด้อจ้ะ แม่สวยจะพาไปหาเก็บเห็ด เห็ดหลายเห็ดคักนี่เห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเผิ้งใหญ่ คืองามแท้ ดอกพะลนแท้ อันนี้เห็ดเผิ้ง โอ้ย เห็ดถ่านใหญ่จ้ะ เห็ดถ่าน เบิ่งดอกมันพะเลินพะลัน เห็ดถ่านใหญ่จ้ะ อยู่ข้างทาง <laughs> เอาไว้นี่ละ ไว้เพิ่น นี่จ้ะ เห็ด งามคัก อันนี้เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดคือสิกินบ่ได้ดอกเนาะ งามซื่อๆ ย่างหาเบิ่งเห็ดข้างทาง แม่สวยพากันย่างเห็ดเบิ่งเห็ดข้างทาง สิพาไปเก็บเห็ดพู้น แต่เห็ดข้างทางก็หลายงาม แต่แม่สวยสิพาไปเบิ่งเห็ดหมอ เบิ่งเห็ดถั่วเพิ่น เห็ดถั่วตะลุนอยู่ งามหลาย เบิ่งแหน่เด็กน้อยเขาเล่น เบิ่งคันเด็กน้อยเขาเล่นเพิ่น งามๆหลาย มันก็เป็นตาฮักหลาย แล้วเขาก็ขาเอาซะตัวบัดนี้ เบิ่งเห็ดอันนี้งามงาม เวลามองแม่สวยมาเก็บอะมื้อนั้นน่ะ นี่เบิ่งเห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เห็ดตับ เห็ดตับควายบ่ เอิ้นเห็ดตับควายบ่ แม่สวยเอิ้นเห็ดตับควาย แม่สวยเบิ่งจักสิเอิ้นเห็ดหยังนี่ล่ะ แม่สวยมาเก็บมื้อนั้น แถวนี้ล่ะ เพิ่นก็คือสิหมดแล้วล่ะวะ ดอกใหญ่ๆมัน นี่มีแต่ดอกน้อยๆกำลังสิขึ้นอีก นี่ ขึ้นดอกน้อยๆกำลังสิขึ้น โอ้ มันสิเฒ่าแล้วตัวนี้ ว่าแม่นน้อยแล้วนี่ มันสิเฒ่าแล้วตัวนี้ นี่ มันสิเฒ่าแล้วจ้ะ นี่ มันสิเฒ่าแล้ว แต่มันบ่ขึ้น บ่งามบ่ หรือจั่งใด มันคือบ่ขึ้นสูงๆ มันก็หลายอยู่เด้ล่ะ ข้างใต้ๆ นี่ ดอกมัน แม่สวยเก็บบ่หมดมื้อนั้นก็งามอยู่เด้นี่ ยังงามอยู่ เกิดไปทุกที่แล้ว สวยๆก็มันอีหลีกับเห็ด พี่ เก็บมันหลายกับเห็ดกับอันนี้นะ มันเก็บ สะออนเพิ่น มันยังสิเกิดหลายอยู่จ้ะ มันสิเกิดหลายอยู่นะมื้อนี้ สิเกิดหลายอยู่ สิเกิดหลายอยู่ พี่เด้ ก็สิเกิดหลายอยู่ เบิ่ง เพิ่น แม่สวยก็ย้านเหยียบเนาะ ก็ค่อยย่างหาเอา มันหญ้าสูง เขาเจ้า จักหน่อยเขาเจ้าก็มาตัดหญ้าอีกแล้วล่ะนี่ เขาเจ้าสิตัดหญ้าแล้ว พวกอันนี้ พุ้นน่ะ มันยังอันนี้อยู่ มันยังขึ้นเรื่อยๆอยู่เด้ นี่นะ งามๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นหลายๆ จบคลิปนี้ก่อนเด้อจ้ะเนาะ จบคลิปก่อนบ่ <laughs> เบิ่งแม่สวยพามาเลาะเบิ่งป่าเห็ด โอ้ย พี้เด้ พี้เด้ดอนหนึ่งนี่ <laughs> พี้นี่ดอนหนึ่งอีก พี้ดอนหนึ่งอีก มองบ่แนมบ่เห็นมัน มันอยู่ใต้หญ้าแหม มันอันนี้หลาย มันอยู่ใต้หญ้า มันอยู่ใต้หญ้า แต่ก็แฮงบ่ได้เอามีดหยังมานำ ยุบไปทางขี้หญ้าเอาโลดเนาะ โอ้ย มันนั่นเก็บยากแหม มันอยู่ใต้หญ้าหลายก็เก็บยากเนาะ มันอยู่ใต้หญ้าหลายหลายก็เก็บยากคัก มันใต้ใบหญ้านี่ เก็บได้มาจั่งซี้ นี่ เก็บได้มา ดอกมัน คันมันขึ้นพ้นหญ้านี่ก็แสดงว่ามันสิเฒ่าแล้ว แม่สวยก็เลยเก็บเอาซะ บ่อยากให้มันขึ้นพ้นหญ้า เบิ่งงามๆ ดอกเปื่อ อุ้ย นี่จ้ะ ในคุ มีแต่ขี้หญ้า เก็บมันนั่นดอก มันต้นบ่สูงแหม มื้อนี้ต้นบ่สูงคือมื้อนั้น แม่สวยเก็บเอา แม่สวยมันกำลังสิขึ้นก็มี นี่ นี่ ได้มาส่ำนี่ล่ะ ดอกมันงามอยู่จ้ะ งามงาม ที่ป่าตาเห็ดเนาะ นี่เห็ดอิหยังก็บ่รู้บ่แน่ หลายเห็ดให้เบิ่ง เห็ดหลายเห็ดคัก โพดหลายเห็ดโพด หลายหลายเห็ดหลาย เบิ่งแม่สวยพาเบิ่งเห็ดข้างทางเบิ่ง เห็ดกำลังสิขึ้นเบิ่ง สลูดสลีดอยู่เบิ่ง เป็นตาฮักคักกะดอกกะเดี้ย ขึ้นงามคัก เป็นง่างเป็นง่างขึ้นเบิ่ง มันเคยเกิดซุปี มันก็สิเกิดซุปีเนาะ มันมีเชื้อคือว่าล่ะวะ เห็ดข้างทางหลาย ซื้อเห็ดคักเอาโลดพุ้นนะ เห็ดข้างทาง เห็ดเบื่อ เขาเจ้า นี่เห็ดกอบ้านเฮา เขาเจ้าเหยียบดอกตะปูตะปิอยู่ ตะมุตะมิ นี่ เบิ่งมันอิหยัง มันขี้กระเดียนบ่ สิขึ้นขี้กระเดียนบ่ว่า อยากเห็นขี้กระเดียน อยากได้ขี้กระเดียนพุ้นเด้ หลายแม่สวยนี่ หาขี้กระเดียนไปตกปลานี่ ตกปลา ปลามันขึ้นตัวเดียวนี่นะ แม่สวยก็สะออนมัน นี่ ขี้กระเดียนนั่นน่ะนี่ ขี้กระเดียนมันขึ้น แม่สวยนั่นยังอยากได้ขี้กระเดียนหลาย หาขี้กระเดียนไปตกปลา นี่ขึ้น มันขึ้นตะเปาะตะแปะจั่งซี้ มันเป็นขี้ควายขี้กระเดียน แฮ่งอยากได้ แม่สวยนี่ <laughs> อยากได้ขี้กระเดียน หาขี้กระเดียนไปตกปลา เบิ่งนี่นะ เห็ดอันนั้น เห็ดหน้าแหล่บ้านเฮาเนาะ เห็ดหน้าแหล่ข้างทางบ้านเฮาหลายคัก นี่ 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 เห็ดหน้าแหล่ เห็ดแดงน้อยคือว่าแบบนี่ จักอีป้าตาเห็ดเนาะ เห็ดหลายคัก พุ้นนะ เห็ดนี่เบิ่ง นี่แฮงดอกใหญ่คักจ้า ดอกเดียว นี่แฮงดอกใหญ่แฮง โป่งตะเก่ง จบคลิปนี้ก็เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า